รวยรับสงกรานต์4ราศีดวงเศรษฐีมีโชค ชะตารวยขึ้น มีแววหยิบรางวัลใหญ่ ถูกรางวัลที่1อันดับ1ชาวราศีธนู ราศีธนูนั้นดวงการงานเกิดความก้าวหน้าเติบโตไปในทิศทางที่ดี มีงานเข้ามามากขึ้น ทั้งยังมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล ได้ดิบได้ดี ถึงขั้นไปต่างถิ่นต่างแดนเลยทีเดียว ส่วนการเงินเป็นดวงรับทรัพย์ รับโชค ธุรกิจการงานจะได้มีการขยับขยายสาขาอย่างรวดเร็ว ลูกค้าออเดอร์กันเพียบ ทำให้การเงินพุ่งสุดขีด มีเงินเก็บก้อนโตในบัญชี มูลค่าหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียว นอกเหนือจากนี้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วง เพราะเกิดความราบรื่นเป็นอย่างดี อันดับ2ชาวราศีตุล ราศีตุลนั้นด้านการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ หวังอะไรก็จะสมหวังดังปรารถนา สามารถนำความก้าวหน้ามาสู่ตนเองได้อย่างสำเร็จ ส่วนการเงินก็โดดเด่นเป็นเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นดวงรับทรัพย์รับโชค ถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็บ่งบอกได้ว่าจะขายดีเทน้ำเทท่าเลยทีเดียว นอกเหนือจากนี้ชีวิตของคุณมีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วลุ้นรางวัลใหญ่ เศรษฐีหน้าใหม่อาจจะกลายเป็นคุณในไม่ช้านี้ อันดับ3ชาวราศีพิจิก ดวงการงานสถานการณ์โดยรวมดำเนินไปอย่างปกติ เพียงแต่ความอึมครึมในใจอาจทำอะไรที่รู้สึกแย่ไปได้ แต่อย่ากังวลใจไป ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือทำให้การงานเกิดความราบรื่น ไร้ซึ่งอุปสรรคปัญหา ขอให้คุณยิ้มสู้ไว้ ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คุณคาดหมาย ดวงชะตากำลังจะร่ำรวยขึ้นแล้ว จะมีเงินทองใช้เพิ่มมากขึ้น การเงินของคุณถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีเงินไหลนองทองไหลมา มีให้จับจ่ายใช้สอยข้อมือเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ ชาวราศีกัน ด้านการงานเกิดความมั่นคง อาชีพการงานมีแววจะไปได้ดี มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เปลี่ยนที่ทำงานสมดั่งใจ ทำทุกสิ่งให้ดีที่สุด แล้วผลงานจะออกมาดีเกินคาด ส่วนการเงินมีความหวังในเรื่องของเงินเงินทองทอง เพราะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ชีวิตจะไม่ลำบาก จะมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ